สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมสมัคคีไข่ครับ วันนี้ผมมาเล่นกับเบคอนที่มีใครก็ไม่รู้ ไปเพื่อนไป เล่นดีๆด้วย อยากนอนอยู่เฉยๆ อยากผมอยากนอนอยู่เฉยๆไข่พัน ไข่แก่ ไข่ไข่ ไม่เหม็น มาผมจะ เกิดกับเบคอนเบคอนผู้หญิง ไปไป ค่อยไป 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 มา ไข่พันเนี้ย เร็วมาอยู่เพื่อน เพื่อนก็จะต้องมาสอบกันสอบกันเหมือนกัน ไปกี่ไปกี่ ไป โดดโดด กระโดดที ไข่พันเนี้ย ไม่รู้กี่กี่ตากี่ ยังเป็นไงยังจนเกิดจะผ่านก็ ไม่รู้คลิปนี้จะกี่แค่ ทีวี ไป ขับกันเรื่อย อืม สลับกันไปเรื่อย เอาจะไปถึงไอ้กุงเก้านู่นแล้วกัน ข้างบนนู่นอ่ะ ผ่านด่านหนึ่งอ่ะ ยังเอาสักผ่านด่านหนึ่งแล้วกันไม่นานหรอก ไม่รู้กี่นาทีเอาสักผ่านด่านหนึ่งก็พอ ทีนี้ก็ตั้งค่าเกมไข่ เกมสมัคคีไข่ มา มาเร็ว เร็ว
ว่าเป็นสถานการณ์ที่เปิดช่องโหว่เต็มที่ และในตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากพวกเราสองคนซะด้วย
โอเค
คุณลินก็เลยแปลงเป็นยายขี้แกล้ง บอกว่าถ้าไม่ตื่นแล้วก็จะจูบจริงๆแล้วนะ แต่พอไม่มี reaction อะไรตอบกลับมาก็กลายเป็นว่าเธอเขินแทน
งอ งองอแล้วก็งององอ
ในจังหวะที่เธอกำลังจะรุกเข้าใส่อย่างเต็มที่
งองอ
มันก็บังเอิญตื่นขึ้นมาพอดี
หอยเงอ
และแล้วคุณลินช็อกตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก
ไปไป
เมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้ว
ไป
บรรยากาศมันน่าทำจน
ขอให้เพื่อนคนนี้เก่งๆแล้วกันนะ
เธอได้เผลอจะไปจูบมันจริงๆ แต่เหมือนเธอจะหลงเหลือหลักฐานอะไรบางอย่างทิ้งไว้อยู่
สิบหก
เพราะในตอนนี้มือของคุณลินนั้นกำลังกุมมือมันไว้เต็มสองข้างเลย
โอ้คนนี้เขาใช้ได้ คนนี้หาใช้ได้
มันก็เลยถามไปว่ากุมมือกูทำไมอ่ะและโดนจับได้แบบนี้เล่นเอาเธอตั้งตัวไม่ถูกเลย
โอเคคนนี้เง่งเป็นว่ะเง่งเป็นว่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นด้วยความที่มันตื่นสายก็เลยไม่ได้เซ็ตผมมาโรงเรียน ซึ่งแตกต่างกับคุณลินที่วันนี้จัดเต็มกับการแต่งผม แต่ก็แค่เพื่อสมบทบาทกับการเป็นยายขี้แกล้งต่อหน้าไอ้เจ้าพระเอกเท่านั้นเองและยิ่งวันนี้มันไม่ได้แต่งตัวซะด้วย
โอ้ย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 ไปเมื่อกี้กลับไปไม่ทัน
ก็เลยเข้าทางเธอเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจคุณลินสุดๆที่ได้แกล้งมันอย่างหนำใจ
อย่าขยับอย่าขาเพราะกรงนี้มันไม่มีประตู
ตัดภาพมาที่โรงยิมด้วยความที่โรงยิมเปิดแอร์หนาวจัดทำแอร์เย็นซะตูหำหดเลย
ค่อยๆไป
แต่สักพักหนึ่งก็ได้มีใครบางคนเอาเสื้อคลุมมาคลุมให้
โอเค
ซึ่งก็คือคุณรินจอมขี้แกล้งนั่นเอง
ไปไปเพื่อน
แต่ไม่ทันไรเธอก็แปลงเป็นยายซึนเดจะได้เข้ากันกับ character ที่ว่าฉันไม่ได้เป็นห่วงนายหรอกนะ
ค่อยๆไปค่อยๆไปเพื่อน
ถ้าคืนนายเป็นหวัดขึ้นมาฉันก็ลำบากด้วยนะสิจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นยายขึมจอมเย็นชา บอกว่าถ้านายเป็นหวัดขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะเป็นคนเฝ้าไข้ให้นายเองอะเฮ้ยตัวแบบนี้มันอย่าเป็นคนเนื้อหอมเลยเว้ย
เอ๊ะ
แต่คือเธอให้เสื้อนอกมันมาตัวเธอก็หนาวเอง
มามามาเพื่อน
ทีนี้มันก็เลยลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างบ้าง โดยการกลับเอาไปคลุมให้คุณลินคืน นี่แต่ถ้าเธอเป็นหวัดเนี่ยฉันจะเป็นห่วงเอานะ คุณลินตัวแตกเรียกได้ว่าวิญญาณออกจากร่างไปเลย เธอมีความคิดดีๆว่าพรุ่งนี้เธอจะไม่ใส่เสื้อคลุมมาโรงเรียน
อืม
จะได้มี moment แบบนี้อีก
มา
แต่ทีนี้พอดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ก็ถึงกับช็อกเพราะพรุ่งนี้แม่งอากาศ
ใคร เดี๋ยวกูจะเป็นคนนี้บ้าง
สิบสอง องศา อากาศขนาดนี้แม่งยังไม่เพียงมือด้งณห้องชมรมยามบ่ายวันหนึ่ง
มามาก็มา กูกูหน่อยดิ
มันบังเอิญเข้ามาเจอคุณรินนั่งร้องไห้อยู่ข้างใน ในตอนแรกที่มันก็เห็นก็ถึงกับช็อกไปเลยตูไปทำอะไรให้หรือเปล่าวะเนี่ย
มา ไป
แต่สรุปแล้วจริงๆเธอแค่ซ้อมบทละครเฉยๆด้วยความที่ไม่อยากจะเสียหน้า มันก็เลยว่าแม่เมื่อกี้ก็จะเผลอเข้าไปกอดเพื่อปลอบซะแล้วนะเนี่ย
อืม
แต่แทนที่มันจะได้แกล้งคุณริน มันกลับโดนคุณรินแกล้งตอบซะงั้นเขาแบบว่าตอนนี้น้ำตาเธอไหลไม่หยุดเลย
มานี่มานี่
ถ้าไม่ได้อ้อมกอดจากรุ่นพี่แล้วก็ก็คงจะไม่อารมณ์ดีขึ้นแน่ๆ
ขึ้นไป
ย้อนกลับมาแบบนี้
ไปเข้าตรงนี้โอเค
รับมือยังไงต่อวันต่อมาไอ้เจ้าพระเอกมันก็มาโรงเรียนด้วยสภาพที่ไม่สบาย
ดีดีดี
คุณลินเห็นเช่นนั้นก็เลยแกล้งใหญ่เลยอยากจะเป็นหวัดแทนรุ่นพี่จังเลยนะ
ปิงฉันหน่อย
แต่ในตอนนี้ไอ้เจ้าพระเอกมันไม่ได้มีพลังงานในการต่อสู้กับเธอทั้งนั้นน่ะมันก็เลยเดินไปบอกกับคุณลินว่ามันไม่ยอมให้คุณรินไม่สบายแบบมันหรอกโดนหมดจริงจังต่อยเจ้า
เปลือกกล้วย ถึงละ แค่เก็บเปลือกกล้วยก็จริงๆเนี่ย อยากเก็บงอกแล้วกัน
ตายไปเต็มเหมือนกันตัดภาพมาที่บ้านของมัน ด้วยความที่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไข่พันเนี้ยไข่ไก่เนี้ย
ก็เลยไม่มีใครมาดูแลมันเลย แต่สักพักก็ได้มีใครสักคนเปิดประตูห้องมันเข้ามา นั่นก็คือคุณรินนั่นเอง และในวันนี้
ไม่เพื่อนเนี่ย เพื่อนทรยศ เออเราเป็นคนบ้าน เรามีไข่อะกูจึงเป็นคนบ้าน
ที่มันก็จะอาสาทำกับข้าวให้มันกินด้วยส่วนลงมาข้างล่างคุณลินก็ทำอุด้งให้มันเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณลินมาดูแลมันตั้งแต่กลับมาจากโรงเรียนแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันก็ยังไม่เข้าใจคือกลับมาจากโรงเรียนมันใส่ชุดนักเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมตอนนี้ถึงกลายเป็นชุดใส่เล่นอยู่ได้คำตอบก็มีอยู่อย่างเดียวคือคุณลินนั้นช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับมันไอ้พระเอกถึงกับช็อกเลยเหรอไม่ใช่ว่าเห็นแหนมต้มจิ๋วของกูไปแล้วเหรอเธอก็ยังนั่งทำเฉยๆคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับมันน่ะเป็นยายขี้แกล้งตัวเธอนั้นไม่รับรู้อะไรเลยนะจริงๆไอ้พระเอกก็เลยว่าไม่ใช่ยายขี้โกงยายขี้แกล้งอะไรหรอกนี่มันยายลามกกลายเป็นแทงใจดำคุณลินเฉย
มา อืมเอาจริงอะเอาจริงอะ ฮะ เดี๋ยว ตกใจหมด เรียบร้อย ไปไปไป
เพราะในตอนนี้มียายลามกขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้ว
ไปไปเพื่อนไป โอ้ย
ถึงในช่วงวันคริสต์มาสมันกับคุณลินก็ออกมาซื้อของปาร์ตี้ชมรมด้วยกันด้วยความที่ตอนนี้หิมะตกลงมาอย่างหนักคุณลินก็เลยใช้ร่างยายขรึมเพื่อเชิญชวนมันเข้าร่มคันเดียวกันแต่ระหว่างทางเธอก็เล่นเป็นร่างอื่นๆด้วยเพื่อกลบเกลื่อนความเขินซึ่งก็ได้ผลจริงๆไอ้เจ้าพระเอกคือรับมือไม่ถูกเลยจนกระทั่งมันพูดมาคำนึงทำเอาคุณลินนั้นถึงกับนิ่งยายลินบอกว่าจะยังไงก็แล้วแต่แหละอย่างน้อยๆก็โชคดีจริงๆเลยที่ได้อยู่กับคุณลินสองต่อสองแบบนี้
เรียบร้อยฮะ งอบงอบหายเว้ย ถ้ากากมึงงอบขายอะ ไม่ไหวอะ
คุณลินโดนเต็มๆเรียกได้ว่าโดนดูดมานาเต็มไม่เหลือแน่เลยในตอนนี้พอถึงในช่วงปีใหม่มันก็ได้มาไหว้ศาลเจ้าขอพรกับคุณลินเพียงแต่ปีนี้ดูเหมือนอากาศมันจะหนาวกว่าปกติมันก็เลยยื่นถุงท้องของมันให้กับคุณลินแต่คุณลินก็สงสัยทำไมมันมีกลิ่นแปลกๆใช้มาตั้งนานแล้วนี่ทำไมมันยังอุ่นอยู่แม่คุณลินครับวิธีการทำให้มันอุ่นอยู่ตลอดเวลาก็มีวิธีเดียว
ง่วงนอน นี่คนไม่ไหวนะ ไปไป
พอคุณลินมองด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นทำยังไงนะมันถึงได้อุ่นแบบนี้และดูเหมือนคุณลินจะอยากรู้จริงๆแล้ว
ไป ไปแล้ว แล้วเด้อ
จะแกล้ง
ไม่เสีย
ก็คือมันก็เลยใช้ไหวพริบอันชาญฉลาดของมันกุมมือคุณลินแทนซะเลยจะได้เป็นการรับไออุ่นจากมันโดยตรงและดูเหมือนว่าจะใช้ได้ผล
ไข่ อ่ะ มา เลื่อน
คุณลินตอนนี้ไม่ถูกใจเริ่มเนื้อกับตัวแล้ว
เกี่ยวรอบสุดท้าย เอาจริงอะเอาจริงๆก็แค่
อยากเอายาย
มา
คู่นี้ไปหมดเลยแต่พระเอกทำสายตาแบบอาการออกขนาดนี้หวังซี่กูแน่นอนหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปไหว้ศาลเจ้าขอพรด้วยกันซึ่งบอกเลยว่าคุณลินนั้นโคตรสวยมากแสงแดดอุ่นๆที่กระทบกับชุดที่เธอใส่มานี่โคตรจะเข้ากัน
มา มา ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันกระโดดอะมันกระโดดไม่ได้อะ
คุณลินสวยขนาดนี้ขนาดกูบอกวันยังแทบไม่อยากจะเชื่อกับยายสาวเปิ่นๆที่มันแกล้งเล่นอยู่ทุกวี่ทุกวันทำไมมองดูตอนนี้แล้วดูน่ารักสุดๆไปเลยจนกระทั่งคุณลินต้องชวนมันไปสุ่มเซียมซีต่อ
มา
หลุดออกมาจากภวังค์ความน่ารักของคุณลินระหว่างเดินไปสุ่มเซียมซีคุณลินก็สะดุดหัวแหวนเมีย
เอาจริงอะเอาจริงครั้ง ครั้งนี้เอาจริงครั้งสุดท้าย
ไอ้เจ้า มันรับให้กับเธอเอาไว้เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกๆเลยที่ทั้งคู่นั้นติดมือเข้าสู่
ละ กดไลค์กดติดตามด้วย
แน่นอน ออกอาการมาก
ผมแก้ถึงรอซับเร็วๆกดไลค์กดติดตามด้วยผมแก้ถึงรอซับเร็วๆ
แล้ว ทีนี้สุ่ม ซี เอ็ม ซี ออกมาของมันเนี่ยค่อนข้างโชคดีแต่พอมันมาอ่านของคุณลินปรากฏว่าคุณลินเนี่ยโชคร้ายมากมันก็เลยว่าการสะดุด เกิดอุบัติเหตุคู่นี้เนี่ยอาจจะด้วยความ
ผมอยากถึงร้อยซับให้เร็วๆครับ
ซะงั้นเพราะถ้าความโชคร้ายของเธอมันจะเป็นแบบนั้น ก็จะยอมโชคร้ายทั้งชีวิตเลย
มาไม่ใช่ใครใกล้ๆไปกับผม ผม เอ้า ที่ เกิดวางใส่ดีกว่าเนี่ย ไปไปดิ เมื่อกี้กระกึบกระกึบกับพี่อะไร นี่ไป
แต่คือจริงๆมันก็เป็นการปูทางเพื่อมาเล่นมุกต่อไปเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคุณลินน่ารักกว่าตั้งเยอะนั่นนะคุณลินตั้งตัวไม่ถูกต้องแปลง
อย่าไปดิ
ว่ากลับมาที่บ้าน
รอที่อะไร
เลยพอจะนึกถึงหน้ารุ่นพี่เธอไม่อยากจะรู้จริงๆเลยนะไอ้เจ้าพระเอกมันมีความรู้สึกดีๆกับเธอด้วยหรือเปล่าหรือจริงๆก็แค่หยอกเล่นตามภาษารุ่นพี่รุ่นน้องแต่ไม่ว่าจะยังไงสักวันเนี่ยเธอจะต้องบอกความรู้สึกจริงๆของเธอให้ได้ทีนี้พอวัน
โอ้ย ใครใกล้มาหน่อย
ละครกับไอ้เจ้าพระเอกตามปกติทีนี้มีอยู่บทหนึ่งที่เธอต้องเป็นยายซึนเด
โอเค
มันไปแต่ก็คือยังมาตีเนียนว่าเป็นเพียงแค่ในบทละครเท่านั้นเพียงแต่เหมือนมันเองก็จะดูออกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนจะเป็นการแสดงเลยนะเป็นความในใจหรือเปล่าทีนี้ทำเอาคุณลินเหวอแตกเลยสติสตังค์นึกหลุดไปแล้วสุดท้ายมันก็เลยว่ามันแค่ล้อเล่นยังไงยังไงเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องเป็นการแสดงอยู่แล้วคุณลินก็เลยไม่พอใจทำการ
โมกสับคือ โมกสับ ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไปแบบใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไปแบบใจเย็นใจเย็น
diving headbutt มันไปหนึ่งทีแล้วเลยบอกว่านายจะเอาไงกันแน่วะเนี่ยวันต่อมาคุณลินก็มาเจอมันนั่งอ่านอะไรบางอย่างอยู่นอกห้องชมรมมันเป็นเหมือนพวกตำราวิธีการเข้าใจความเป็นผู้หญิงต่อให้มีสักร้อยเวอร์ชันก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกเชื่อกูคุณลินทราบเช่นนั้นก็ไม่ค่อยพอใจหรือมันกำลังศึกษาตำราเรื่องผู้หญิงเพื่อจะไปจีบใครบางคนกันนะคุณลินก็เลยใช้ร่างสาวเงียบขรึมเพื่อบอกไปว่าเธอไม่พอใจเท่าไหร่แต่มันเองก็เป็นชายหนุ่มวัยกลัดมันคนหนึ่งเช่นกันก็อยากจะมีความรักกับเขาบ้างและที่กำลังนั่งอ่านตำราเข้าใจผู้หญิงเนี่ยจริงๆก็เพื่อรับมือกับร่างต่างๆของคุณลินนั่นแหละ
ค่อยๆไปแบบใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปแบบใจเย็น โอเค เอ้า มา รอบสุดท้ายละตาสุดท้ายอะ เดี๋ยวปิดคลิปละ
ได้ยินแบบนี้คุณลินก็โกรธไม่ลงเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกิน
อารมณ์ดีสุดวันต่อมาคุณลินก็มาแต่งหน้า
สิบเอ็ดนาทียังไม่ผ่านด่านแรกเลย
ขรึมในตอนนี้คุณลินก็เลยได้เป็นลูกเด็กเนิร์ดสุดเคร่งขรึม
เดี๋ยวนึง โอ้ย สิบเอ็ดนาทียังไม่ผ่านด่านแรกเลย
ของโคตรดีจากนั้นก็วิ่งมาหาเจ้าพระเอกเล่นบทเด็กเคร่งขรึมมันที่ไม่เคยเห็นร่างนี้ของเธอมาก่อนก็เลยรับมือไม่ทัน
นิ่งอีกสองตากัน
ว่าสามารถยืนด่าเราได้ทั้งวันแต่ถ้ามาตรงนี้ผมก็ยอมด่าเช้าจนเย็นเลย
มามามา
นี่คุณสายเอ็มอะแต่สุดท้ายคุณประธานนักเรียนก็รับไปเจ้าพระเอกเข้าสภามันก็จับมือเธอไว้
ไป
การเข้าห้องสภาด้วยความเต็มใจแต่เคยเจ้าพระเอกมันเล่นนอกบทไปหน่อยไปจับมือเธอ
เพื่อนไปไปไปเพื่อน
จากนั้นก็นั่งคุยกันต่ออีกสักพักหนึ่งคุณลินก็ว่าเธอได้เป็นสภานักเรียนจริงๆขึ้นมาเนี่ยเธออยากให้มีนโยบายเด็กรุ่นน้องเรียนกับเด็กรุ่นพี่ได้จังไอ้พระเอกก็งงจะทำแบบนั้นไปเพื่อเรื่องที่จริงแล้วลินอยากจะเรียนกับฉันอย่างนั้นเหรอคุณลินก็จี้ถูกจุด
แรปเพลงดีกว่า โอเคงั้นจบคลิป บ๊ายบายกดไลค์กดติดตามด้วยมาถึงร้อยซับให้ได้บ๊ายบาย